ที่ไปฟังเรื่องของคุณตั้มที่รออยู่ในสายณตอนนี้คุณผู้ฟังก็อย่างที่ย้ำบอกคุณผู้ฟังทุกๆครั้งเลยนะครับว่าเรื่องทุกเรื่องที่ผ่านเข้ามาใน The Shock ของเราในค่ำคืนวันนี้นั้นอยากให้คุณผู้ฟังนะครับฟังในทิศทางของความบันเทิงมากกว่านะฮะสิ่งไหนดีเก็บไว้ครับสิ่งไหนที่เป็นตัวอย่างไม่ดีอย่าไปไปจดไปจำมันปล่อยให้มันผ่านเลยไปนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับอยากจะฟังให้ได้บรรยากาศนะฮะปิดไฟฮะมีสมาธิในการฟังนะครับประหนึ่งว่าตัวคุณเองเนี่ยอยู่ร่วมในเหตุการณ์ด้วยนะครับรับรองได้เลยว่าคุณจะตื่นเต้นน่ากลัวสยองขวัญกับเรื่องราวในค่ำคืนวันนี้แน่นอนและสายคุณตั้มรออยู่นะครับคุณตั้มปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีคุณตั้มมาพร้อมกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะฮะเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งอยู่ที่จังหวัดน่านเหตุการณ์ผ่านมาได้สักประมาณเจ็ดปีละคุณตั้มให้ชื่อเรื่องนี้นะฮะว่าอยู่เป็นเพื่อนพระครับเรื่องราวจะน่ากลัวขนาดไหนมาฟังเรื่องนี้พร้อมๆกันครับสวัสดีครับคุณตั้ม
สวัสดีครับ
อ่าคุณตั้มตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหน
ลาดพร้าวครับ
อยู่แถวลาดพร้าวไม่สบายเปล่าครับเนี่ย
อ๋อเปล่าครับพอดีนิดหน่อยครับนิดหน่อย
อ๋อยังไงดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ครับขอบคุณครับ
ได้ครับคุณตั้มแล้วตอนนี้รับฟังอยู่กับใคร
อยู่คนเดียวครับ
อยู่คนเดียวเหรอครับเพื่อนๆไปไหนกันหมดแล้วเอ่ย
ก็แยกย้ายกันครับผมอยู่บ้านอยู่ห้อง
อ๋ออยู่ห้องนะฮะฟังคนเดียวไม่กลัวเหรอครับคุณตั้ม
ครับ ก็ไม่ค่อยกลัวครับเป็นคนไม่ค่อยกลัวผี
ไม่ค่อยกลัวผีแต่เรื่องราวเนี่ยที่บอกว่าอยู่เป็นเพื่อนพระเนี่ยเจอกับตัวเองเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยมันทำให้เราเชื่อเรื่องพวกนี้ไหมฮะคุณตั้ม
ครับผม ใช่ครับ เชื่อนะครับแต่ว่าผมเป็นคนที่เชื่อแต่เห็นแล้วผมจะไม่ค่อยตกใจอะไรแบบลนลานขาสั่นขาแข้งสั่นอะไรขนาดนั้น
อ๋อคือว่ามีสติอยู่ตลอดเวลา
อ่าใช่ครับ
อ่ะฮะงั้นเราลองพาผมพาคุณผู้ฟังย้อนกลับไปเมื่อเจ็ดปีที่ผ่านมาสิครับที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดน่านเราไม่พูดถึงชื่อวัดกันนะครับ
ครับผม
ได้ครับเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นไงคุณตั้มเชิญเลยครับ
ครับผมคือเรื่องนั้นน่ะ ช่วงนั้นผมมาไปช่วยงานบวชของเพื่อนพี่ชายผมเอ้ยของพี่ชายเพื่อนผม
ครับ
อ่าไปด้วยกันสามคนก็มีน้องของพระ มีเพื่อนอีกคนแล้วก็มีผม
อือฮึ
อ่าคือช่วงนั้นช่วงปิดเทอมพอดีบ้านเขาเนี่ยอยู่ทางเหนือ
ครับ
ครับผมผมก็เออไปกันหน่อยแล้วกันช่วงปิดเทอมก็ไปเที่ยวด้วยอากาศหนาวๆอยากไปสัมผัสสักครั้งไอ้เรามาคนกรุงเทพ
อืม
ครับผมก็เลยไปก็นั่งรถตู้กันไปไม่มีอะไรพอ มีกิจการงานบวชอะไรก็อย่างนี้ทีนี้พระเนี่ยก็มีกำหนดการบวชก็คือเจ็ดวัน
ครับ
ครับผมผมก็เนี่ยจะอยู่เป็นเพื่อนพระทั้งหมดเจ็ดวันเลย
อืมอืมอืม
ตื่นเช้ามาคอยกวาดลานวัด
อ่าฮะ
คอยช่วยพระไปใส่บาตรตอนเช้าเพราะบิณฑบาตไกล
อืมคือเป็นเด็กวัดไปเลยอ๋ออ๋ออ๋อครับ
เดินเป็นกิโลครับ ครับผมผมก็คอยถือของอะไรพวกนี้ ที่เนี่ยจังหวะอยู่คืนแรกไม่ค่อยมีอะไรแล้วครับที่เนี่ย
อือฮึ
คืนที่สอง บ้านเพื่อนเนี่ยกับตัววัด จะอยู่ห่างกันประมาณสัก กิโลเกือบสองกิโล
อืมก็ไกลพอสมควร
อ่าใช่ครับอันนี้คือระยะทางอ้อมนะครับแต่ถ้าเกิดทางลัดเนี่ยจะเดินมาสักประมาณห้าร้อยเมตรก็ถึงแล้ว
อืม เหรอฮะเอ้ยเรื่องนี้ถ้ามันอ้อมต้องไกลแล้วห้าร้อยเมตรทำไมถึงไม่เดินมาทางตรงๆอะฮะ
อ่าใช่ครับ ครับผมคือทางห้าร้อยเมตรเนี่ยมันจะเป็นทางเป็นทางวัดอีกวัดหนึ่ง
อ
ครับผมซึ่งวัดตรงนั้นก็จะติดกับป่าช้าด้วย
ืม อ๋อครับอ่า
อ่าใช่ครับ
อ่าฮะ
เนี่ย ช่วงนั้นน่าสักประมาณคืนที่สองหลังจากที่พระบวชแล้ว
ครับ อืม
ผมก็เดินกับเพื่อนสามคน ถือกระบอกไฟฉายเลยซึ่งตอนนั้นนะผมไม่รู้ว่าเนี่ยเป็นทางลัด
อืม
ผมไม่รู้เรื่องนี้คือป่าช้า
ครับ
เพราะผมเป็นคนไม่ใช่พื้นที่ตรงนั้นเพื่อนผมเป็นคนพื้นที่ตรงนั้นเพื่อนก็บอกว่า
อืมอืม อ่า
เฮ้ยดึกแล้วเดี๋ยวกลับวัดดึกเดินสองกิโลไม่ไหวอ่ะแต่เดินสองกิโลนี่ไฟสว่างนะครับบอกเลยทางนี้มืดหน่อย
ครับ อืม อืม
แต่แป๊บเดียวถึง
ครับ
ห้าร้อยเมตรเอง
อืมฮึ
ผมก็เออเออไปไหนก็ไปก็ตามตามกันไป
อืม
เพื่อนก็มีไฟฉายอยู่กระบอกหนึ่ง ผมก็เดินแถวเรียงแถวตอนเรียงเรียงกันไปเลย
อืมอืมอืม
ซึ่งผมเนี่ยอยู่หลังสุด
ครับ
ครับผมทางก็จะเป็นแบบทางแบบเหมือนป่ารกๆต้นไม้สูงๆไม่ถึงกับรกนะครับแต่ต้นไม้มันจะสูงๆหน่อย
อืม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 
ครับผมก็เดินตามไปเรื่อยชึบชึบได้ยินเสียงใบไม้ก็เหยียบใบไม้กันเก็บเก็บเก็บปกติไปสามคน
ครับ
เดินไปปั๊บผมสังเกตเห็นคือด้านซ้ายคือเดือนนั้นคืนนั้นนะเป็นคืนน่าจะสักคืนเดือนหงายไม่มืดมาก
อืมฮึ อืม อืม
ครับผมมองเห็นลางๆแต่ไม่ถึงกับเห็นเห็นเห็นหมดเลย
ครับ
ผมเดินเดินไปผมก็มองซ้ายมองขวาด้วยความมันมืดผมก็เห็นเออด้านซ้ายนี่มันเหมือน เหมือนปล่องปล่องเผาศพ
เหมือนป่องเหมือนป่องเมนอย่างนี้เหรอฮะ
อ่าใช่เป็นเป็นเมนนะครับเป็นเมนเผาศพ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อ่าใช่เมนเผาศพขนาดใหญ่เลยผมซึ่งผมไม่รู้ว่าที่นู่นวัดเขาเนี่ย เมนกับทางตัววัดจะแยกกัน
อืม
อ่าผมก็สงสัยผมก็เดินไปเรื่อยก็ไม่ถามอะไรเพื่อนนะครับสักพัก
ครับ
พอผมเดินเลยที่เนี่ยครับเมนไปเนี่ยประมาณสักสามสิบกว่าเมตร
อืมฮึ
ผมได้ยินเสียงเสียงเหมือนคนน่ะ เดินตามผม
อืมอืม
นอกจากเสียงฝีเท้าสามคนคือตอนแรกก็เดินกันชิบชิบสักพักมันมาทีเลยชิบชิบ
ครับ อืมอืม เหมือนซอยเท้าวิ่งตามเรามา
อ่าใช่เหมือนเดินตามมากันเยอะๆครับผมก็
อ๋อ อ๋อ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 
คิดว่าเออเสียงฝีเท้าเพื่อนมั้งแต่มันแปลกๆมันมาจากด้านหลังนะ
ครับ
<coughs> ซึ่งผมอยู่ด้านหลังผมก็ระแวงหลังอยู่แล้ว
อืมอืม
มันมืดด้วยผมก็มองซ้ายขวานี้ผมก็เลยอ่ะลองมองด้านหลังแล้วกันเผื่อมีแบบ
อืม อืม
โจรเจออะไรหรือเปล่าเพราะเราไม่ใช่คนพื้นที่
ครับ
ผมแงะไปดู
อืมฮึ
สิ่งที่ผมเห็นคือคนประมาณ สามสิบกว่าคน
อืมสามสิบกว่าคน
ยืนอยู่ตรงทางเดินนะครับตรงทางเข้าเมนนะ
อ๋อ โอ้โอ้
คือไม่ต่ำกว่าสามสิบสี่สิบห้าสิบผมไม่รู้อ่ะแต่ผมไม่เห็นหน้า
คือเห็นเป็นคนกลุ่มใหญ่
ใช่
อ่า
ทั้งเด็กผู้หญิงผู้ชายชาวบ้าน
ครับ
ปกติเลยแต่ผมไม่เห็นหน้าเลยแต่คือมันจะเป็นมืดๆแต่ผมเห็นนะคือ
อืมฮึ อืม
ทุกคนจะแปลกๆคือไอ้ตรงเงาตรงช่วงขาเนี่ยมันจะมืดๆหน่อย
อืม
เหมือนไม่เห็น
อืม
เหมือนยืนกันลอยๆเงี้ย
ครับ
เออผมก็ไม่รู้แต่ผมไม่รู้ว่าเขามีขาป่ะนะแต่คือมันไม่เห็นช่วงขาแต่คือเห็นผมเห็นตั้งแต่ช่วงอกลงไป
อืม ครับ
ครับ พอ <coughs> หลังจากนั้นผมเห็นแล้วโอ้ชักไม่ดีแล้ว
อืม
ผมรู้แล้วเนี่ยไม่ใช่คนแน่นอนเลย
อืม
ผมเลยตบไหล่เพื่อนเลยคนที่สองตบตบบอกรีบเดิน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 
ครับ
ครับคนเพื่อนคนไหล่สองคนที่สองก็เอ้ยอะไรเป็นอะไรตั้มบอกเออรีบเดินเถอะรีบเดินเร็วๆเลยเร็วๆเลย
อืม อืม
ผมก็เดินสักพักผมก็มองหลังไปเรื่อยก็ยังอยู่
ครับ ยังอยู่เหรอ
ครับอยู่มองไปเรื่อยพอเดินไกลเรื่อยพอผมเนี่ยมาอีกทีไม่มีแล้ว
ครับ
ครับหลังจากนั้นผมก็บอกเพื่อนรีบวิ่งเลยเข้าวัดเลยเข้ากุฏิให้ไวเลย
โอ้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 
ไปนอน
ครับ
ครับผม ที <coughs> เนี้ย จังหวะที่ผมต้องนอนวัดเจ็ดวันเนี่ย
อืม
ช่วงนั้นที่เจอคืนที่สองทีเนี้ยคืนที่สามคือ กุฏิวัดเนี่ย วัดนี้เป็นวัดใหญ่นะครับ ใหญ่ระดับวัดวัดระดับตำบลเลย
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ใช่วัดที่ใหญ่มากถ้าเทียบกับวัดในกรุงเทพเนี่ย น่าใหญ่ประมาณสักสองสองสามเท่า
โอ้ก็โอ้ก็ใหญ่พอสมควรถ้าพูดขนาดนี้เนาะอ๋อ
แต่แต่แปลกอย่างนึงคือมีพระแค่สามรูป
มีพระจำวัดอยู่แค่สามรูปเท่านั้นเอง
ใช่วัดสวยมากเลย
อ่าฮะ
มีพระประจำวัดสามรูปมีทั้งชั้นใต้ดินกุฏิแล้วก็มีชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสาม
โอ้โห
ใช่ครับกุฏินี่ชั้นสามนี่มีประมาณสิบกว่าห้อง
โอ้โหเฮ้ยใหญ่นะเนี่ย
ครับชั้นล่างนี่มีประมาณสักสิบกว่าห้องแต่ชั้นล่างนี่เณรเณรเขาจะนอน
ครับ อืมอืม
คือเณรเนี่ยจะไปบวชเรียนช่วงกลางวันแล้วมานอนช่วงกลางคืน
อืมครับ
ครับพระสองรูปเนี่ยจะมีเป็นพระนักเทศน์ทั้งหมดเลยคือพระแบบ ทำนองว่าเอาเด็กชาวเขาชาวดอยมาบวชแล้วก็ให้ไปเรียน
ครับ
เอาขวดน้ำปลาไปแลกมาบ้างเอานู่นไปแลกมาบ้างเพื่อให้ลูกเขาไปเรียนบวชเป็นพระแล้วเรียน
อืม อืม
ครับผมเณรก็จะมีประมาณสักสิบห้าคนประมาณนี้
อืม
แต่กลางวันจะไม่เจอจะไปเจอช่วงกลางคืน
อืม
ครับผมที่เนี้ย จังหวะคืนที่สามเนี่ยผมมานอนชั้นบนชั้นสามเลย
ครับ
ครับผมผมมานอนห้องติดกับบันไดทางขึ้น
อืม
ติดกันเลยทีเนี้ยห้องผมอธิบายมานะครับ เป็นห้องสี่เหลี่ยม
อืม
ผืนผ้า
ครับ
ขนาดใหญ่นอนได้ประมาณห้าสิบลูกก็ได้นอนได้ห้าสิบคนก็ได้
โอ้โห ห้องใหญ่เลยนะน่ะ
ใช่ครับนอนห้องใหญ่เลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ทีนี้ ห้องเนี่ยจะไม่มีห้องน้ำ
อืมฮึ
มีประตูออกสองด้านคือด้านหนึ่งออกทางบันได
ครับ
อีกด้านหนึ่งเนี่ยเปิดไปแล้วจะเจอ ประตูที่เข้าในเข้าไปในห้องน้ำ
อืม
และก่อนที่จะถึงประตูในห้องน้ำเนี่ยมันจะเป็นบันไดขึ้น ชั้นดาดฟ้าเพื่อจะไปตากผ้า
ครับ ครับ
ครับผมคือห้องน้ำจะแยก
อืมฮึ
แยกไปห้องต่างหากเลย
อืม
เนี่ยจังหวะคืนนั้นผมก็นอนปกตินอนเรียงกัน
ครับ
ซึ่งผมอ่ะ มันจะมีประตูห้องน้ำเพื่อนผมจะเรียงมาผมนอนคนสุดท้ายอยู่ริมสุด
อืมฮึ
ครับผมทีเนี้ย มันนอนอยู่ผมได้ยินประมาณสักตีหนึ่งตีสองนี่แหละ
ครับ
ผมได้ยินเสียงเหมือนคนมาเขย่าประตู
กึ่ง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 เลย
อ่าใช่เหมือนว่ามีคนอยู่ข้างนอก
อ๋อ
ครึ่ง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 ผมก็รู้ว่าประตูนั่นน่ะลูกบิดมันไม่ค่อยดีมันเก่าแล้ว
อ๋อ ครับ
แต่เขาบิดเป็นสนิมผมคิดว่าเออเพื่อนผมไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เข้าไม่ได้หรือเปล่า
อืม อ่าก็เป็นไปได้
อ่าใช่ผมก็งงเงียผมก็ลุกไปเลยนะผมก็เดินไปเตะโป๊ะ
ครับ อืม
เตะอะไรสักอย่าง
อืม
ผมก็แงะไปดู เพื่อนนอนครบทุกคน
หืม
แล้วคนข้างนอกนั้นใคร
อ๋อแล้วนะตอน
ผม สงสัยนะครับสักพักคือผมอยู่ห่างจากประตูอะประมาณคืบหนึ่งกำลังจะเปิดแล้วทำอยู่แล้ว
เออ โอ้โหมันใกล้แค่เอื้อม
สักพักพวกเขย่าประตูแรงปุ๊บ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 
อืม
คือกรกรมันแทบหลุดนะครับกรที่ผมใส่อะ
ครับ
เขย่าแรงมากผมก็ตกใจผมลงไปนั่งเลย
อืม
ผมนั่งเสร็จผมปลุกเพื่อนเลยบอกตื่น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 เฮ้ยตื่นตื่นนอนไม่ได้แล้วเนี่ย
ครับ
เพื่อนผมก็ลุกขึ้นมาบอกมีอะไรวะ
อืม อ๋อ
ผมบอกเออเนี่ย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 ฟังสักพัก
ครับ
เพื่อนผมทุกคนเลยนะได้ยินเสียงเหมือนคนเนี่ย วิ่งขึ้นมาในดาดฟ้าเสียงฝีเท้าหนักมาก
อืมอืมอืม
เสียงดังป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 ังเลย
โอ้โห
ครับผม แต่ทั้งที่ประตูดาดฟ้าเนี่ยผมล็อกนะ
อืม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 
ครับผมเพราะว่าเขาจะไม่ให้ขึ้นไปเล่นบนดาดฟ้า
อืม
ล็อกแม่กุญแจด้วย
ครับ
ตอนแรกผมคิดว่าเณรแกล้ง
อ่าอ่าอ่า
เออแต่ผมคิดว่าเณรมันจะตื่นอะไรตอนนี้เพราะเณรก็ อยู่ชั้นล่างสุดขึ้นมาชั้นสองผมก็ต้องได้ยินเสียงขึ้นบันไดมาเพราะเป็นบันไดไม้
อืมอืม
แล้วผมทีนี้ยินเสียงพ่อมากปุ๊บผมก็อยากรู้อยากเห็นไง
ครับ
ผมอยากจะดูว่ามันมีอะไรหรือเปล่า
อืมฮึ
เพื่อนผมก็จับไหล่ผมตะตอนไปเลยผมก็เป็นคนเปิด
ครับ
ผมผลักประตูปึ้งแรงมากเลย
อืมฮึ
ไม่มีใครสักคน
ไม่มีเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห แล้วทำไงอะ
แต่ผมเห็นรอยอ่ะ
รอยอะไรครับ
รอยเท้าอ่ะมันเป็นรอยเท้าที่เปียกน้ำมาวิ่งขึ้นชั้นดาดฟ้า
อ๋อ อืม
แต่ชั้นดาดฟ้าล็อก
ครับ
ครับ
ล็อกเลยเออ
แรกว่าโอ้โห ชั้นดาดฟ้านี่ล็อกเลยล็อกแม่กุญแจ
ครับ อืมอืม
พอผมรู้อย่างนี้ปุ๊บผมปิดประตูเลยคืนนั้นผมไม่ได้นอนกับเพื่อนเลย
ครับ
ครับพอคืนที่สามเข้ามาคืนที่สี่เช้ามาผมก็ไม่ได้นอนกัน
โอ้โห อ่าฮะ
พอบิณฑบาตตอนเช้าผมก็บอกพระ
อืม
คืนเนี้ยผมไปนอนด้วยได้ไหม
อืมอืมอืม
ผมไม่นอนแล้วข้างบนน่ะ
อืม
พระพระท่านก็ถามว่ามีอะไรก็บอกอ๋อไม่มีอะไรหรอกครับก็เผื่อ
ครับ
พระท่านจะเดินขึ้นไปตามก็เดี๋ยวลำบากก็อยู่นอนตรงหน้าหน้า หน้าห้องก็ได้
อ๋อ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 
อ่าใช่เพราะห้องห้องที่พระบวชใหม่อยู่เนี่ยห้องไม่กว้าง
ครับ
ประมาณสามคูณสามเมตรคือแค่พระนอนแล้วก็ ทีวีแค่นั้นก็เต็มแล้ว
อืม
ครับผมก็นอนอยู่ด้านหน้าคือห้องพระอาจารย์
ครับ
มันจะเป็นห้องโถงใหญ่เลย
อืมอืมอืม
กลางห้องเนี่ยจะมีกองพระนวม
อืม
สูงกันสูงๆเลยนะครับ
อืม
ใช่ทีเนี้ยห้องพระอยู่ด้านขวาและห้องเจ้าอาวาสอยู่ด้านซ้าย
ครับ
ส่วนห้องพระรูปอื่นก็จะอยู่ตรงกลาง
อืม
สองรูปเลย
ครับ
ผมก็นอนอยู่ด้านหน้าห้องของหลวงพี่พระบวชใหม่
อืม
ครับ ผมก็นอนเรียงกันเอาผ้าห่มห่มมันสบายใจครับ
อืม
นี่ตกกลางคืนผมชอบไปเข้าห้องน้ำกลางคืน
ครับ
เพราะว่าอากาศมันหนาว
อืม
และทานน้ำเยอะด้วย
อืมอืมอืม
ผมก็ลุกขึ้นมาแล้วผมจะนั่งก่อน
อืม
มาผมก็นั่ง สักพักสิ่งที่ผมเห็นผมเห็นคนน่ะ
อืม
เป็นเงาคนดีกว่า
อืม
คานคานหมอบตามออกมาครับ
เป็นเงาคนเลยพอมาพอจับรูปร่างได้ลักษณะเงาว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายอะไรไงไหมครับ
ใช่ เป็นผู้ชายครับ
อืม
ศีรษะไม่มีผมแน่นอน
อืมอืม
ครับผม คือเหมือนตัดหัวเป็นเกรียน
ลักษณะถ้าพูดถึงถ้าอยู่วัดอาจจะเป็นพระหรืออะไรก็ได้
ไม่ใช่ไม่น่าจะเป็นพระเพราะหัวเกรียน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับผมคือหัวเกรียนคือมีผมตรงกลางหน่อย
อืม อืมอืมอืม
ทีนี้เหมือนแบบพยายามลากแบบใช้มือข้างหนึ่งเกาะเพื่อนี่ครับแล้วก็ลากตัวเองออกมา
เหรอค่อยๆเหมือนค่อยๆไถตัวเองมาอย่างเงี้ยนะ
ลากเสียงดังซึบ ซึบออกมาจากกองพระนวมครับ
โอ้โหโอ้
ลากมาซึบเป็นเงาน้ำก็โอ้ตกใจซึบซึบแล้วมันก็จะมีเป็นทางเหมือนเป็นทางน้ำครับ
ครับ
ลากมากับขาเขาด้วยก็ซึบไปเรื่อย
โอ้โห อืมอืม
ซึบไปเรื่อยซึบผมก็นั่งแข็งคือมองไปเรื่อยก็ซึบ
อืมอืม ครับ
ซึบซึบเดินทะลุประตู
อืมอืม
คานคานด้วยครับคานทะลุประตูไปเลย
ฮะ คานทะลุประตูไปเลยเหรอ
ใช่คานทะลุประตูไปเลย
อุ้ย โอ้
ครับคานสังก็ซึบผมก็มองตามไปเรื่อยซึบ ผมก็เห็นรอยทางอ่ะมันจะเป็นเหมือนเหมือนน้ำอะครับ
ครับ อืม
ผมก็ลองไป ผมก็คือผมก็แข็งใจอ่ะ
อืมอืม
ผมก็ลองไปแต่แตะมันแห้ง
เอ้า
ผมก็พอรู้เท่านั้นแหละผมก็เคาะประตูเรียกพระเลย
โอ้
เรียกพระบอกพระพระ เคาะประตูดังเลย
ครับ
แล้วผมก็ตื่นแล้วมีอะไรบอกไม่มีอะไรหรอกมีเรื่องจะคุยกับพระนิดหน่อย
อืม ครับ
ครับผมก็บอกพระคืนนี้ผมนอนด้วย
อืมอืม
ผมไม่นอนแล้วข้างนอกอ่ะ
ครับ
ครับผมก็พระก็บอกอ่าเจออะไรมาบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมให้ฟัง
ครับ
ผมเข้าไปนอน คืนนั้นพูดจริงผมนอนไม่หลับ
อืม
ทีเนี้ย
อืม
เช้ามาก็สงสัย
ครับ
บิณฑบาตเสร็จก็จะมาฉันข้าวรวมกัน
อืม
ครับผม ผมก็เลยถามคุยเลยผมบอกเลยถามพระเลย
อืม อืม ครับ
เจ้าอาวาส เจ้าอาวาสครับเมื่อคืนผมเจออย่างนี้อย่างนี้
อ๋อ อืมอืม
คืนนั้นผมเจออย่างนี้อย่างนี้
ครับครับ แล้วท่านว่าไง
พระ ท่านก็คือท่านเป็นพระนักเทศน์นะครับออกจะตลกตลกนิดหน่อย
อ่าฮะ ครับ
ครับท่านก็บอกว่าอ๋อ เจอแล้วสิ
อืม
งั้นเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
อืม
คือเขาพูดหน้ายิ้มๆนะผมก็คิดว่าท่านพูดเล่น
เหรอฮะ อ่า
บอกคืนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย ที่เนี่ยพระเยอะเป็นร้อยรูปเลย
ครับ โอ้โอ้
อ่าเป็นแบบ นอนนอนกันเต็มเลยและแถมกุฏิเนี่ยที่สามชั้นเนี่ยพระก็เป็นคนสร้างด้วย
อืม
อ่าพระท่านก็เอารูปมาให้ดู
ครับ
นี่เลยพระเยอะมากเลยผมก็ดูเออพระเยอะจริงๆนะเมื่อก่อน
อืมอืมอืม
บอกเมื่อประมาณสักสามปีที่แล้วนี่เอง
ครับ
ครับที่พระค่อยๆหายหายไปทีละองค์เพราะว่า
อืม
เจอเหตุการณ์อย่างเงี้ย
เหตุการณ์ยังไงฮะ
คือเจออย่างที่ผมเจอเนี่ย
เหรอก็คือเจอเป็นลักษณะเป็นเหมือนกับมีคน
ใช่ คลานออกมาเคาะประตู
ขหัวเกรียนๆคลานออกมาจากตรงนั้นตรงนี้มีรอยน้ำมีเสียงวิ่งเขย่าประตูอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ
เออเออ
เพราะว่าเขาทีนี้พระท่านก็เลยบอกเออจริงๆเมื่อก่อนมันก็มีแหละ
อืม
คือ ลูกวัดเนี่ย
ครับ
<coughs> ทะเลาะกัน
อืม
<coughs> เล่นไพ่เลยเหมือนโกงอะไรกันนี่แหละครับ
อืมฮึ
ก็เลย อีกคนนึงอ่ะตัวใหญ่กว่าแต่ผู้ใหญ่หน่อยมีดเสียบเด็กเลย
อืมอืม ฮะ
ครับ
เสียบเลยเหรอ
มีดเสียบเด็กแล้วก็ เอาศพเนี่ยไปอำพรางใต้พระนวม
อืม
ที่ผมนอนนั่นแหละห้องนั่นแหละ
โห
ครับและตัวเองอ่ะกลัวความผิด
ครับ
วิ่งไปอยู่ช่องน้ำชั้นบน
อืม
แล้วก็กรีดข้อมือเพื่อหนีความผิดแล้วก็ตายอยู่ในนั้น
โอ้โห
พอหลังจากนั้นผมก็ขอนอนห้องพระห้องไหนก็ได้ผมไม่นอนข้างนอกแล้ว
โอ้ โอ้โหแต่
ครับ
ก็คือ วันนั้นเนี่ยคือคืนแรกไม่เจอคืนสองเจอเหตุการณ์นอกวัดคืนสามเจอเหตุการณ์ชั้นบนสุดคืนสี่เจอเหตุการณ์หน้าห้องพระแล้วต้องอยู่อีกสามคืนน่ะคุณตั้ม
ใช่ ใช่ ครับผมผมก็นอนกับพระเลยทีนี้
อืมแล้วยังไงมามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกมากไหมครับ
ได้ยินเสียงแบบที่ผมได้ยินคืนสุดท้ายไอ้คืนที่เจอรอบสุดท้ายเนี่ย
อืม ครับ
ที่ตลอดคืนนะครับ
อืม
ออกมาทุกคืนเวลานั้นแล้วก็เงียบ
อ๋อ
ครับประมาณเนี้ยครับ
ครับ
ครับผมจนผมแบบอยู่กันสักพักคือผมกลางคืนผมไม่กล้าไปลุกเข้าห้องน้ำเลยปวดผมก็ทน
โอ้ อ่าฮะเออเออเออโอ้ยฟังแล้วนึกภาพตามขนลุกตลอดเลยอ่ะเออนะฮะแล้วนี่นี่ผมถามนิดนึงคุณตั้มก็คือตอนณตอนนั้นอย่างคุณตั้มบอกคือมีพระเนี่ยจำวัดอยู่แค่สามรูปก็คือมีพระ
ใช่
ที่เป็นเจ้าอาวาส
พระเจ้าอาวาส
มีอาจจะมีรองเจ้าอาวาสแล้วก็มีเพื่อนคุณตั้มที่ไปบวชเป็นพระใหม่อยู่ที่นั่น
ครับ ใช่ครับ
แล้วเพื่อนคุณ
คือทั้งหมดเนี่ยรวมพระใหม่เป็นสี่รูป
อ๋อเป็นสี่รูปนะงั้นผมย้อนถามแล้วเพื่อนคุณตั้มนะฮะที่เป็นพระใหม่อ่ะเขาซึ่งเรามักจะได้ยินคำพูดเสมอว่าพระใหม่บุญมักหอมมักจะเจอเรื่องราวอะไรแบบนี้เพื่อนคุณตั้มเจอเหตุการณ์ลักษณะอย่างที่คุณตั้มเจอบ้างไหมครับ
อ๋อครับ เขา เจอแต่เฉพาะไป ที่ว่าเจอป่าช้าตรงนั้นแหละครับ
เจอที่ป่าช้าน่ะตรงนั้นแค่นั้นเอง
ใช่เพราะเขาไปนั่งสมาธิพระท่านชวนไปนั่งตอนกลางคืน
อืม อืมอืมอืม
เจอแค่นั้นแหละครับ
ครับ
ที่วัดเขาก็ไม่เจออะไรเลย
อืมอืมอืม นะฮะก็ไม่เจออะไรในวัดเลย โอ้โหนะฮะเออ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 แต่คุณตั้มเนี่ยกลับเขาเรียกว่าแจ็คพอตเจอแบบว่าโอ้โห
ใช่ครับ
สองวันสามวันติดเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็ที่เจอพร้อมเพื่อนก็คือตอนวิ่งขึ้นบันไดนั่นแหละครับที่เดียวที่เหลือผมเจอคนเดียวหมดเลย
เออ อ๋อฮะโอ้โหไม่ธรรมดาเลยฮะกับเรื่องราวที่วัดแห่งนี้นะครับที่อยู่ในจังหวัดน่าน
ครับ
โอ้โห
เพราะว่า เรื่องนี้เนี่ยดังพอสมควรเลย
คือเรียกว่าเป็นข่าวดังเลยใช่ไหมครับ
มันไม่เชิงเป็นข่าวครับแต่คนแถวนั้นเขารู้หมดเลย
อ๋อก็คือคนที่อยู่ในละแวกใกล้ๆเคียงนี้รู้เรื่องราวเหตุการณ์นี้ทั้งหมด
ใช่ ก็พอกลับวันสุดท้ายผมก็เลยลองถามยายของเพื่อนผมดูท่านก็บอกมาอย่างไงครับเรื่องนี้คือเรื่องจริง
อืม อืม ครับ เออเออ โอ้โห
ครับ
โอ้โหน่ากลัว นะฮะโอ้ข้อความส่งมาเลยบอกเลยนะเรื่องแรกก็สยองแล้วครับขนลุกเลยพี่ๆหลอนมากครับคืนนี้ไม่หลับไม่นอนแน่ครับพี่ขวัญจากคุณแชมป์ลำมะเขือนะฮะคุณแม็กกี้ไก่ทอดจากพิจิตรบอกว่านอนกับพระใหม่เนี่ยยังไงก็ต้องเจอเพราะพระบวชใหม่มีบุญเยอะครับนะเขามาขอนะฮะเออแล้วก็คุณลงท้ายด้วยสองสองห้าเก้าบอกว่าน่ากลัวมากเรื่องนี้แล้วก็โอ้โหยังมีอีกหลายข้อความอย่างเช่นเขาบอกว่ารปภโจรายงานตัวเขาบอกว่าใช่ครับเมนทางภาคเหนือเนี่ยจะไม่อยู่ที่วัดก็เท่ากับว่าเหมือนกับเหตุการณ์ตอนแรกที่คุณตั้มไปเจอเห็นปล่องเมนอยู่ไกลๆโอ้
ใช่ครับ เขาจะเผากันตรงนั้นเลย
โอ้ โอ้ฮะ
ใช่เขาจะไม่ทำพิธีในวัดเขาจะทำกันตรงนั้น
โอ้โห นะฮะอุ้ยน่ากลัวว่ะเรื่องแรกวันนี้นะคุณตั้มอุ้ยขอบคุณมากเลยผมเอาขนลุกขนพองตลอดเลยเนี่ย
ครับ
ได้ได้คุณตั้มขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับเรื่องแรกที่มาประเดิมให้กับ The Shock ของเรานะครับอยู่เป็นเพื่อนพระนะฮะยังไงขอบคุณคุณตั้มมากๆครับ
ครับผม
นะฮะไว้วันหน้ามีประสบการณ์มีเรื่องราวมีเรื่องเล่าแบบนี้อีกนะฮะฝากมาเล่ากันใหม่นะคุณตั้มนะ
อ๋อครับก็ยังมีเยอะครับทางเหนือนี่ผมเจอเยอะ
เหรอฮะผมขออนุญาตบันทึกเรื่อง
ชอบไปเที่ยว
ขออนุญาตบันทึกเรื่องนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะ
ครับผม
ได้ได้ครับคุณตั้มเนี่ยขอบคุณมากนะครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ